หรือว่าจะเป็นในส่วนของสีดำแล้วก็สีขาวก็ได้เหมือนกันนะครับ
อ๋อก็ได้เหมือนกัน
อ่าใช่
อ๋อ
อ๋อ
นี่เราเปิดคลิปมาก็แบบนี้เลยนะ
รู้เรื่อง
แล้วก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษแล้วครับ
ครับอ๋อนี่ก็
ก็ตัวนี้ก็ประมาณนี้ครับ
พวกตั้งค่าต่างๆใช่ไหม
ใช่พี่ส่วนใหญ่มันจะมาเด่น
เออ
แล้วก็ไออะไรวะที่เขาบอกว่ามีไอ้ Navigator
อ๋อ
ใช่ไหม มี
Honda Road Sync ใช่ไหมฮะ
อ่าใช่แล้วก็อะไรวะแบบ ฟังเพลงรับสายอะไรเงี้ย
อ๋อ
พอมีให้ดูแบบคร่าวๆไหม
ผมไม่มีแอปในโทร
ไม่ต้องไม่ต้องลิงก์แอปก็ได้แค่แบบว่าแบบ
เออแค่แบบว่าเปิดเปิดหน้าเมนูว่าเอ้ยเข้าตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเปิดหน้าเมนูว่าเอ้ย ใช่
เออ
เอ๊ะพอตั้งหน้าจออย่างสวยนะไว้มา touch screen ได้ป่ะเมื่อกี้
เออแล้วก็มันมี ฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มา touch screen อ่ะเมื่อกี้เป็นไงไหม
มันมันกลับเข้ามาเอง มันไม่ได้ <laughs> ไอเราก็จิ้มซะ
อ๋อ เออแล้วมัน touch screen ได้นี่แจ๋วนะ
เออ แล้วก็บอกอันนี้น้ำมันก็จะบอกแบบเป็นกิโลต่อลิตรหรือว่าใช่ไหม
อันนี้ก็ ไม่ดีน่าจะเหลือแบบกี่กี่กิโลน้ำมันหมดหรือเปล่า
หรือว่าบอกขีดเหมือนเดิมป่ะ
ถ้าจะไม่ มั้ง
ต้องลองขับดูอะไม่แน่ใจ
ใช่
เพราะว่ามันปรับโหมด
เฮ้ยแต่ลูกเล่นเยอะมากคือ
เออลูกเล่นมันเยอะมากเลยรอบนี้
ดูจากที่พี่เขาตั้งค่าเมื่อกี้ feel มันเหมือนแบบว่าเหมือน เอส พันนึกออกปะ
เออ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 จำได้นึกออก
เอส พันตัวประทูอะ ที่ว่าจะมีธรรมดาสปอร์ตแล้วก็อีกแบบหนึ่ง advance อะจอจะแบบเปลี่ยนแบบเออนี่เฮ้ยอันนี้เพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ยว่าเออ
เออเออ เออ อันนี้ก็เพิ่งเพิ่งเห็นเพิ่งรู้เหมือนกัน
ใช่ไหม เวลาเข้าไปดูเข้าไหนพี่เข้า
อ่ากดค้างไว้ครับ
อ๋อต้องกดค้าง
เออค้างเหมือนเหมือนกันเหมือนแบบตัวพันเลย ตัวค้าง
อ๋อ
รู้สึกว่าทำได้ไม่เหนือกว่าด้วยซ้ำนะเนี่ยแต่ก็แบบ
หรอ
มันไม่ติด
อ่านี่ไง
อ่าได้นะครับ
อ่า
อ๋อก็จะมาอย่างนี้ แล้วก็ตึ๊บ
เออตึ๊บ
ปึ๊บ อ๋อเออเยอะเลยเนี่ยฟังก์ชัน
อืม
อันนี้ก็น่าแบบอันนี้ของ
เล่นเยอะมาก
e-card อันนี้ shift point ไฟ shift เอาพวกทิปองทิป A กุญแจ shift โอ้สุดยอด
ยอดเลยนะ ยอดไปเลย
แจ๋วแจ๋วต้องลอง ต้องลองละ
เออ
ต้องลองละ นะครับ
ต้องลอง เดี๋ยวเราไปดูตัวตัวใหม่เพิ่มเติม
มาไหนดูซิ
ก็จะเป็น ในส่วนของจอเดิม
ไฟหน้าสวยมากทุกคน
ที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลง
อันนี้คือตัว E-Clutch นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอปิดกุญแจก่อนคร่าวๆนะ อ่ะอันนะโชว์โลโก้ Honda นะครับส่วนตัว E-Clutch เนี่ย คือ
แค่นี้ค่ะ
เท่าที่ฟังจากข้อมูลถามว่าอาจจะแม่นไหมอาจจะไม่ได้แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าล้มมาเนี่ยจากช่างที่เขาบอกนะล้มมาสมมุติล้มแปะแปะ แล้วทีเนี้ย ใช้ E-Clutch เนี่ยฮะแล้วมันจะแตกไหมเอ้ย จะมีปัญหาไหม มันจะบางไหมอะไรไหมไม่บางนะทุกคนเพราะว่าเรามาเห็นของจริงแล้วเนี่ยหรือหลายคนที่อยู่ศูนย์ใกล้บ้านเนี่ยใกล้ศูนย์ที่ว่าอยู่แถวบ้านนะนะ ลองได้เลยลองมาจับนะครับวัสดุตัวเนี้ยนะ แบบเดียวกันกับฝาเครื่องเป๊ะเลยมันคือวัสดุเดียวกับฝาเครื่องมันไม่ได้เป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเซรามิกหรืออะไรแบบเปาะๆที่มันจะแตกง่ายไม่เลยคือถ้าสมมติว่าเราล้มแปะทีนึงเนี่ย อย่างมากก็เป็นรอย เหมือน feel เราขับรถล้มแปะ ตรงเนี้ยจะเป็นรอยถลอกถลอกปอกเปิกนะครับประมาณนี้
เราจะลอง
แล้วถ้าถามว่าถ้า E-Clutch มีปัญหาเราขับรถได้ไหม เรายังขับได้อยู่เราก็สามารถกำคลัตช์ได้ปกติ
ตัว
นะครับ แต่ว่าเราเห็นตรงนี้แล้ว เราก็อยากจะหุ้มคาร์บอนนะครับผมฮั่น
เปลี่ยนไปเยอะแค่
แกะยางตรงนี้ออก ไขน็อตไขน็อตปุ๊บ ไขน็อตแกะยางออก หุ้มคาร์บอนปุ๊บ เอาโลโก้ Honda E-Clutch แปะนะครับ จบเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราถ้าใครที่เป็น เอฟ ซี สำหรับร้าน พี ที Carbon นะครับ ฝาเครื่องเราจะทำเป็นครอบเครื่องเต็มใบนะครับ แบบครอบ E-Clutch ไปด้วยเลยนะครับผม หรือเราอาจจะทำแยกเป็นเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยรวมตรงนี้อ่าหนึ่งจุด แล้วก็ครอบ E-Clutch อีกหนึ่งจุดนะครับผมประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้มันเป็นพลาสติกใช่ไหม เราไขน็อตเราหุ้มคาร์บอนได้เลย แล้วก็เนี่ยยางก็แปะตามเดิม แล้วก็เนี่ยโลโก้นะ มันน่าทำจริงนะเนาะ น่า น่าทำคาร์บอนเนาะ
<laughs> น่าเราคำว่าจริงๆเอาไว้แล้วเนี่ยสแกนเลยไหม
สแกนแล้วเนี่ย เนี่ยสแกนปุ๊บ รู้แล้วต้องทำตรงไหนยังไง
มันจะไม่ร้อนเหรอวะถ้าเกิดคุมแบบอันเนี้ย
ก็มันก็จะกันร้อนได้ไง
อ่า
feel ครอบเครื่องกันร้อน
โอ้ล้มมาทีจะไม่แหกมันเสียหายเยอะเพราะวะเนี่ย
นี่เราก็หุ้มไป แต่ว่าแต่วัสดุมันมันแบบเดียวกับไอ้ฝาเครื่องเลยนะตัวเนี้ย
<laughs> ใช่เหรอ
เนี่ยลองจับมันมันแบบเดียวกันเลย
เออแบบเดียวกันเลย
มันไม่ได้แตกล้มมาน่าจะถลอกเหมือนเดิมแหละ
ถ้าเกิด
เพราะตัวนี้มันก็แยกอะไรเปลี่ยนได้
ใช่แต่มัน เออแต่ราคาเดี๋ยวเรื่อง
ก็ค่อยว่ากัน
เออ <laughs> ราคาไม่ว่ากันครับเพื่อน
แล้วก็หลายๆคนที่ถามว่ากันล้มล่ะข้างขวาทำยังไง มันถามว่าทำได้ไหมผมว่ามันทำได้นะ ยึดตรงนี้ ผมว่าน่าจะยึด spacer เดิม หนึ่ง สอง ยาวมา แต่ผมว่ากันล้มก็ไม่สวยอะเอาจริงๆ พูดตรงๆนะ คือถ้าสายมือใหม่เนี่ย ใส่ไว้ประทังชีวิตอะใส่ได้ แต่ถ้าจะใส่ยาวๆหรืออะไรเงี้ย ผมว่าถ้าเราชินแล้วเราควรถอดกันล้มออกดีกว่า เพราะว่าตราบใดที่เราล้มมาเนี่ย ถ้ามันโดนกันล้มปุ๊บเนี่ย ต้องมีบางส่วนโดน fairing แน่นอน ปลายแฮนด์แน่นอน กระจกแน่นอน อะไรแน่นอน หรืออาจจะโดนแบบตามพักทงพักเท้าแน่นอนนะฮะ สู้เราถอดกันล้มดีกว่า เพราะว่าบางคนใส่กันล้มแล้วเนี่ย ลูกค้าเรามีปัญหาที่ว่าใส่กันล้มกลางมาปุ๊บ ล้มมา บางทีล้มแปะหรือล้มสไลด์มา พอจังหวะแรงจีมันผิดจุดเนี่ย เรียบร้อยเลย กันล้มงอ พอกันล้มงอตรงนี้มันเป็นเหล็กหล่อ มันเปาะ มันปักหัก หักได้ แล้วบางทีลูกค้าเคยล้มมา ถอดน็อตตรงนี้ออกอ่ะ มันงอได้เลย มันจะงอมานี้เลย ซึ่ง ไม่เหมาะ แต่แล้วแต่คนนะ บางคนก็อยากจะใส่เพื่อความอุ่นใจ แล้วเขาอาจจะขับแบบ safe ตัวเองก็ใส่ได้นะ เราไม่ได้ห้าม แต่เราแค่แนะนำเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ นะ เดี๋ยวเรารอ รอดูนะครับว่า test แล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลอง test กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นไง let's go โน่นโน่นไปแล้วไปแล้ว โน่นโน่น น่าจะติดใจนะทุกคน นี่เขาเรียกอันนี้เขาเรียกว่าสายเล่าร้อนนะฮะ ดูดูดู เงินเนาะ
ไม่รู้ว่าทำไมเอ้ยเดี๋ยวต้องทำ ตั้งค่าใหม่ไม่รู้ว่าเกียร์สองไปเลยอยู่ดีมันมืดมันเหมือนแบบเติมคันเร่งปุ๊บอยู่ดีแม่งหายไปเฉยเลย
เหรอ
เออ
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยว
น่าตั้งตั้งค่าใหม่ ไป
ไม่แปลกๆวะ
อันนี้อันนี้เกือบได้แล้วพี่อีกหน่อยนะครับ
อีกหน่อยหนึ่งไหม อ่าอ่าได้ได้ เอาลองถ่ายใหม่ดีกว่า
เออไปเข้าโค้งมาให้ดูหน่อย
เดี๋ยวน้ำมันจะหมดป่ะวะ
อาจจะ เออ
ใช่ไหม
น่าจะ มันดูมันไงวะ
ดูน้ำมันยังไงวะเนี่ย
ลองสตาร์ทดิ นี่เราก็มือใหม่ซะด้วยสิ
เออนั่นน่ะดิเพราะตอนออกเมื่อกี้ออกออกมันออกมันเหมือนไม่ไปด้วยซ้ำอ่ะ
เหรอ
เออ
มันกดตกลง ยังไงวะ ตึก ตึก
น้ำมันจะหมดหรือเปล่า
ตึก
อ่าคิดว่าใช่ครับเพราะว่าวันนี้เค
นั่นไงนั่นไง ได้แปลว่าใช่แล้ว
ฮะ
เรียบร้อย อ่าจบแล้ว จบแล้ว
พี่บูมน้ำมันหมดอะ
งั้นเดี๋ยวผมเอารูปนี้ไปใช้นะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็รูปนี้มันน่าจะไกลไปแล้วก็รูปนี้
เรียบร้อยอดเลยอดเลย
แล้วก็
ตัดคลิปจบจบ
โอ้
เนี่ยเกือบถึงพื้นนะ
สุดยอด
จบ
เกือบถึงเลย
ก็เดี๋ยวผมเอารูปนี้พวกนี้ไปตัดนะพี่
โอเค
จบไปไปกลับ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 น้ำมันหมดกลับกลับตัดคลิปตัดคลิป
แล้วก็ขออนุญาต
bye bye ไปเจอกันแค่นี้ไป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 